สวัสดีค่ะ สวัสดีตักกี้ Inspirenergy นะคะ วันนี้นะคะตักมีเรื่องเล่าดีๆนะคะ ที่ให้แง่คิดในการทำธุรกิจ จากหนังสือ Your Next Five Move 5 ก้าวพลิกกระดานธุรกิจนะคะของคุณแพทริกนะคะ เรื่องเล่าก็มีอยู่ว่านะคะ คุณแพทริกเนี่ย เขา เป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของประกันนะคะ ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ ในการทำธุรกิจ จนกระทั่งเขาเริ่มที่จะสนใจที่จะ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครื่องแต่งกายหรือว่าแฟชั่นในสิ่งที่เขาชอบนะคะ แล้วก็มีอยู่มาวันหนึ่งนะคะ มีเจ้าของบริษัทเครื่องแต่งกายที่ชื่อคุณเร่ได้มาเสนอขายหุ้นนะคะ ให้กับเขา 60% เพียงแค่ 100,000 US ดอลลาร์ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า คุณแพทริกตัดสินใจซื้อหรือเปล่า ถ้ายังไงลองคอมเมนต์กันมานะคะว่าคุณแพทริกตัดสินใจซื้อหรือเปล่านะคะเผื่อทุกคนจะตอบถูกเนาะโอเคก็ใช่ค่ะคุณแพทริกตัดสินใจซื้อทำไมเขาถึงตัดสินใจซื้อรู้ไหมคะเพราะว่า เขา ด้วยสถานะของเขาณปัจจุบันเนี่ยเขาประสบความสำเร็จอย่างมากอย่างที่ตักบอกใช่ไหมคะจากธุรกิจหลักของเขาแล้วก็เขามีความภาคภูมิใจในความเก่งกาจในการที่จะบริหารธุรกิจได้ประสบความสำเร็จประกอบกับสถานะสภาพคล่องของเขาเนี่ยมันก็มีมากพอที่จะทำให้เขาอะลงทุนธุรกิจที่เขาสนใจหรือที่เขาชอบใช่ไหมคะ ใช่ทันทีที่เขาเปิด ดีลธุรกิจปิดดีลธุรกิจนี้นะคะ ทุกท่านรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น หลายๆคนอาจจะเดาไม่ถูกนะคะก็ทันทีที่ปิดดีลนี้นะคะเขาก็ได้รู้ทันทีเลยว่าบริษัทของเลนะคะกำลังประสบปัญหาทางการเงินอยู่แล้วก็ทันทีที่เจ้าหนี้ทุกคนของเลเนี่ยรู้ว่า คุณแพทริกนักลงทุนรายใหญ่นะคะเข้ามาถือครองหุ้นในบริษัทก็ต่อคิวเรียงรายกันเข้ามาที่จะแบบ เขาเรียกเจรจาในเรื่องของการชำระหนี้นะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้แพทริกอะรู้สึกแบบหัวเสียมีอารมณ์โกรธมากๆแล้วก็เฝ้าโทษทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเลที่แบบ ไม่ยอมบอกเขาต้มตุ๋นเขาที่ทำให้เขาต้องลงทุนแล้วก็ซื้อกิจการซื้อลงทุนกิจการกับเลใช่ไหมคะ แล้วก็ กล่าวโทษกับเจ้าหนี้ทุกคนที่ทำให้เขาต้องเสียเวลา ในการเจรจาต่อรองการชำระหนี้นะคะทำให้เขาเสียโอกาสในการทำธุรกิจหลักของเขาเอง แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่ามีคนนึงนะคะ ที่เขาไม่เคยกล่าวโทษเลย รู้ไหมคะว่าใคร ใช่ค่ะ ตัวเขาเองนั่นก็คือแพทริก โชคดีมากเลยนะคะที่คนใกล้ชิดเนี่ย ได้เตือนสะกิดเตือนแพทริกในเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยให้ลองมองลึกลงไปในสถานการณ์ดีๆว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเกิดจากอะไรทำให้แพทริกเนี่ยกลับมามองย้อนแล้วก็นั่งตกผลึกอย่างจริงจังทำให้เขาได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นเขาเองต่างหากที่ตัดสินใจลงทุนทำธุรกิจในสิ่งที่เขาอ่ะไม่มีความรู้เลย และที่สำคัญนะคะคือเขา ไม่ได้ตรวจสอบด้วยซ้ำว่าสถานะของบริษัทที่เขากำลังลงทุนหรือสถานะของผู้ก่อตั้งบริษัทเนี้ย มันสมควรที่จะลงทุนไหม นี่เป็นบทเรียนราคาแพงนะคะที่แพทริกเนี่ยบอกว่า เป็นเพราะเขาเองเนี่ยแหละ ที่เขามองไม่ไกลไปเกินกว่า5ก้าว ทำให้เขาต้องมาเสียใจแล้วก็ต้องมายอมรับว่าจริงๆแล้ว เขา คือคนที่ตัดสินใจผิดพลาด ข้อคิดที่แพทริกนะคะได้ให้กับเราไว้นะคะก็คือถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมนะคะก็ให้ลองพินิจพิจารณาข้อผิดพลาดของตัวคุณเอง บทเรียนจากการศึกษาย่างก้าวที่ล้มเหลวเนี่ย มันมีมูลค่ามากกว่าย่างก้าวที่นำไปสู่ชัยชนะที่ Inspirenergy ฝากแง่คิดดีๆที่ได้จากการอ่านหนังสือค่ะ